ครับเกษตรกรตอนนี้ผมอยู่ที่ริมสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็ มันมีอยู่ร้านหนึ่งที่ คนมาซื้อกันเยอะมากเลย มันเป็นข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ที่เขากินกัน แล้วร้านนี้น่ากินมากเลย ผมจะลองชิมดู ใช่
Một cái bao nhiêu?
7 บาท
5.000.
7 บาท
5,000.
7 บาทเอาอันนี้
Đi lục đem về chứ không phải mua đem về chứ không phải là ăn tại chỗ. Vì mới ăn xong.
เขาคุยกับลุงจิ๊บเพื่อ
Ra bên cái này
Cho tôi hai cái.
Rồi, ăn ớt được không?
Hả?
Ớt, cay, cay.
À, có. Được, được, được.
เดือคือ
ได้ได้
Ba đang ăn thì ổ thịt ớt.
ได้ไหม
กินเขาถามว่ากินพริกได้ไหม
Rồi rồi.
อ๋อ เออ
Ba ổi thì bỏ riêng.
บอกเขาได้
ได้
Hai bát tê chả, hai bát tê thịt rồi, chứ cái này bát tê thịt luôn. Ủa đi bỏ riêng hả?
Không có chi, chúng tôi là người Thái Lan. À, thích ớt lắm.
À.
บอกเขาว่าไม่มีปัญหา พวกเราเป็น
คนไทย
คน
กิน
ไทย
กินเผ็ดได้
ชอบ พริกมาก
อืม
Nói tiếng Việt rành quá.
Hả?
Biết tiếng Việt có nhiều không?
Một ít.
วันนี้ พูดได้นิดหน่อย
Hả? Ờ, what?
Dạ,
อ๋อ
Anh này anh.
Người Ubon.
20 quen.
อ๋อเขาบอกว่า พ่อเขาเกิดที่อุบล
Đấy.
อ่า
3.000 em.
อ่า
Cho mà khai bát tê đây.
Mẹ
Là đang có sinh hoạt Việt kiều đấy.
tôi ở Ubon.
Mười mấy anh ơi. Quá lại đi lại
Mẹ tôi dễ ở Ubon.
Hẹn gặp lại ông nhé. À, tôi cho cháu xin vào.
À.
Hẹn gặp lại ông nha.
À.
Ông phi công.
Đi anh ơi. À lấy đi con.
เครื่องปรุงนะครับ มันก็มีเนย มีน้ำตาล มีไข่ดาว แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น หมู กุนเชียง พริกนะครับ แล้วก็เป็นนู้นเป็นหูหมูครับ
Đi cho em hai ông đi thịt vậy. Rồi rồi.
บรรยากาศ ที่เขา กินกันครับ ตรง สถานีรถไฟ
อ่า Ngon lắm.
Được không?
Ngon lắm. อร่อยครับ Ngon lắm ครับ
Ở Thái Lan có bao bữa không? Nam Mi.
Hả?
Ở Thái Lan á.
Không có. Không có bánh mì.
ประเทศไทยไม่มีครับ อร่อยครับ ครับบรรยากาศกิน <coughs> ริมทางรถไฟนะครับ
Tàu lửa.
เต่ารถไฟมา โอ้รถไฟจะมาด้วยครับ เดี๋ยวกินอยู่ตรงรางรถไฟสุดยอดครับ เขาบอกว่าเตาเหลือ รถไฟจะมาแล้ว
Giáo không bỏ.
ผมก็รอรถไฟอยู่ครับเมื่อไหร่จะมาที่
Đi nè ơi. Làm ở đi bảy mươi ô đi bảy tê ba ba ở đâu? Ông đi đi nói báo làm về mấy ô ở không? Đây.